สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมือง Kolkata ประเทศอินเดียนะคะ วันนี้มาแปลกนะ วันนี้ชนไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้าน มีโซฟาสีแดงอยู่ข้างหลังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะนั่งรถไฟไปที่เมืองพุทธคยานะคะ ถามว่าไกลไหม ไม่ไกลค่ะ สี่โมงห้าสิบ ไปถึงที่นู่นประมาณเกือบเกือบห้าทุ่ม หกชั่วโมงนะคะ ถือว่าสั้นมาก ถ้าเทียบกับการเดินทางทั่วไปในอินเดียนะคะ Come here. อาโชอาโช อาโช กำลังถ่ายอยู่แล้วมีเด็กน้อยสนใจบอกว่าทำอะไรอะไร Say hello.
Hello.
Hello. Namaskar.
Namaskar.
<laughs> তোমার নাম কি?
Aradhya.
আহ সুন্দর নাম। Mm, thank you. <laughs> একটা কিไมโครโฟน เด็กน้อยเขามาทักนะคะ เพราะว่าเขาเขาคงไม่เคยเห็นอ่ะ อืมเยป้าคนนี้ทำอะไร ตรงสถานีตรงนี้นะคะ รถไฟตรงนี้ปกติแล้วคนทั่วไปเขาจะใช้กัน ขึ้นแท็กซี่แล้วก็มาลงตรงข้างหน้า ซึ่งเขาก็จะต้องลากสัมภาระทั้งหมดมาด้วยตัวเอง แต่ ที่เนี่ย สถานีฮาวรา ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะอนุญาตให้เราสามารถเอารถเข้ามาได้เนี่ยค่ะคันนี้เราจ้างรถมานะ แล้วตอนนี้ยังยังรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่ารถกว่ารถไฟจะมา เราก็เลยยังเก็บของเก็บสัมภาระไว้อยู่ในรถยนต์ได้อยู่นะคะ ยังไม่ต้องขนสัมภาระออกมาไม่งั้นเดี๋ยวจะยุ่งเราจะกลัวของหายอะไรหาย สถานีฮาวรา station เนี่ยอันนี้จะเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็คลาคล่ำที่สุด ตรงข้างๆเนี่ยค่ะจะมีสัญลักษณ์ของเมือง Kolkata ตั้งอยู่นะคะ ก็คือเป็นสะพานฮาวราฮาวราบริดจ์ สะพานตรงนี้สร้างตั้งแต่สมัยที่อังกฤษเข้ามาปกครอง เขาไม่ใช้ตะปูเลยสักอันหนึ่ง นะแต่เป็นการเป็นสะพานแขวน ใช้การยึดการโยงเข้าด้วยกัน เนี่ยจากสถานีฮาวราที่คนคลาคล่ำอยู่ตลอดเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเดินสบายมากเดินสะดวกมาก ลองดูนี่นะคะ ไม่มีคนเลยอะโล่งมาก ตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนกำลังไปเอากระเป๋าจากรถขึ้นมาไว้บนสถานีฮะตอนนี้ทุกคนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบ นาที เครื่องไม่ใช่เครื่องเนาะ รถไฟถึงจะออก อันนี้ที่เรานั่งมันจะเป็น เอ ซี ทู tier ก็คือเป็นเป็นรถแอร์สองชั้น สองชั้นหมายความว่านะคะสองชั้นหมายความว่าเนี่ยมันจะมีที่นอนให้สองชั้น มันจะมีอีกแบบนึงสามชั้นนะคะ แบบนั้นเราคนไทยเรานั่งไม่ได้แน่ๆเลย อย่าไปเลือกนะคะ แบบนั้นคือราคาถูกจริงแต่จะเราจะนั่งไม่ไหว อันเนี้ยสองชั้นเรายังนั่งได้ อันนี้เรานั่งของรถไฟราชธานีนะ เป็นรถไฟที่ดีที่สุดของอินเดีย ไอตอนเนี้ยมันดีที่สุดเท่าที่เราจะคัดนั่งได้นะตอนเนี้ยนะนะคะ เป็นราคาที่เรารับได้ แล้วการบริการก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ คนไทยเรารับได้ ไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยรถไฟนั่งรถไฟเชย นั่งไม่สบาย จริงๆแล้วนั่งสบายค่ะ เราได้นอนด้วยนั่งไปนั่งมานะคะ สองสามชั่วโมงไม่รู้จะคุยอะไรกันดี อีฉันก็เลยอัปเกรดตัวเองนะคะ จากคนข้างล่างขึ้นมาเป็นชนชั้นสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะ อันเนี้ยรถไฟมันจะมีที่นอนให้สองให้สองชั้นเห็นไหมคะ อันนี้ดิฉันอยู่ชั้นสอง มันก็ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่าก่อนโควิดเนี่ย เมื่อก่อนเขาจะมีเป็นชุดหมอนผ้าห่มผ้าปูอะไรให้เรียบร้อย สวยงามอะนะคะ ตอนเนี้ยพอมีโควิดปุ๊บเขาเอาออกหมดเลยนอนแค่นี้พอ อืม กับอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะมีอาหารเสิร์ฟให้อย่างรอบเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เสิร์ฟให้สองครั้งเลยนะ มีทิฟฟินเป็นอาหารว่างตอนเย็น ก็เป็นจะจะเป็นพวกชากาแฟขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตอนหัวค่ำตอนประมาณสองทุ่มเนี่ยเขาจะมีเป็นอาหารเป็นมื้อหนักให้มีโรตีมีดานให้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บ อันเนี้ยก็คือจะมีเป็นการเสิร์ฟอาหาร เป็นการขายอาหารมากกว่า ก็คือเนี่ยตั้งแต่นั่งมาเนี่ยนะ สองสามชั่วโมงเนี่ย เดินกันยี่สิบสามสิบเที่ยวแล้วเนี่ย ขายชาบ้าง ขายขนมซองๆบ้าง แล้วก็มีขายอาหารเย็นด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้ออย่างเงี้ยก็คือซื้อได้ ใครอยากจะได้ก็คือสั่งเอา อันนี้ซุป ขายซุป ขายแม็กกี้ อันนี้ขายชา ใครอยากกินกระดำใจนะตามพี่เขาไปเลยนะคะ แล้วดูวิธีการ อ่า คนนี้ยังดีหน่อยนะ ไม่เข้าหวังขา อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในเนี้ยเขามีอะไรให้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ในห้องโดยสารเนี่ยมันจะมีเตียงให้ทั้งหมดหกที่นั่ง ก็คือมีฝั่งหนึ่งมีสี่ อีกฝั่งหนึ่งอีกสอง นะคะ ตอนแรกก็คือเราสามารถนั่งเป็นเก้าอี้ได้ แล้วพอถ้าเกิดว่าเราอยากจะนอนเนี่ยก็คือดึงพับ เอาเบาะลงมากลายเป็นเบาะนอนอีกทีหนึ่ง แต่อย่างที่บอกนะคะ พอมีโควิดปุ๊บเขาไม่แจกพวกอุปกรณ์เครื่องนอนเลย นอกจากนี้ก็คือยังจะมีมีไฟนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมืด แล้วก็มี นี่เราเชื่อว่าหลายๆคนต้องถูกใจอันนี้ ก็คือเป็นสวิตช์ไฟ เราสามารถเสียบชาร์จแบตได้เลย แล้วเขาก็จะมีเป็นไฟอ่านหนังสือให้ด้วยนะคะค่ะ บางคนก็อยากจะนอนสบายๆ อ่านหนังสือไป แล้วค่อยหลับอะไรเงี้ย เราก็มีไฟให้ ทำไมรถไฟอินเดียเนี่ยจะต้องมีที่ตากผ้าให้ด้วย เพราะว่าบางทีอะค่ะในการเดินทางรถไฟอะบางทีมันวิ่งจากเหนือจรดใต้ตะวันออกไปตะวันตกเนี่ยค่ะ บางทีมันวิ่งอะยี่สิบสามสิบชั่วโมง สามสิบสี่สิบชั่วโมง จากอย่างสมมุตินั่งจากเดลีลงไปทางอินเดียใต้เนี่ยนะคะ นั่งรถกันเป็นวันนะคะ นั่งไปเถอะ ตอนนั้นน่ะ เมื่อสักสองปีที่แล้วอะนั่งรถไฟจากโกลกาตาไปมุมไบ อืม เชื่อไหมคะว่า สามสิบ ชั่วโมง มันเหมือนกับเรานั่งรถไฟจากกาญจนบุรีไปอุบลราชธานีอย่างเงี้ยค่ะ ตะวันออกสุดไปตะวันตกสุด นั่งขาไปเนี่ยสามสิบชั่วโมง ขากลับอีกสามสิบชั่วโมง คิดดูอยู่บนรถไฟทั้งหมดอ่ะหกสิบชั่วโมงคุณขา เมื่อยสุดๆ เนี่ย เพราะฉะนั้นคือไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ค่ะ มันจะรองรับคนที่เดินทางในระยะยาวด้วย อืม สำหรับใครที่อยากทดลองนั่งรถไฟอินเดียนะคะ แต่ว่ากลัวว่าจะหลงทางลงไม่ถูกสถานี วันนี้มีแอปมาแนะนำค่ะ ชื่อแอป Indian Railway Train Status
ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย ก็เข้ามาตรงคำว่า Live Train Status จากนั้นใส่ Train Number ลงไป แอปจะแสดงผลสถานะปัจจุบันของรถไฟ กำลังวิ่งอยู่ที่ไหน สถานีต่อไปเหลืออีกกี่กิโลเมตร เหลืออีกกี่นาที กี่ชั่วโมง บอกหมดนะคะ เมื่อใกล้ถึงสถานีที่หมาย เราจะได้เตรียมตัวลงล่วงหน้า
Finally ถึงแล้วค่ะ นี่ คืนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวไปนอนก่อน